มาค่ะทุกคน วันนี้ตำจะพาชวนทำแกงราดข้าวแบบง่ายๆ กันแล้วนะ เมนูนี้เลยค่ะ ผัดหมูใส่หน่อไม้ดองราดข้าวเลยค่ะ โดยปกติหน่อไม้ดองนี่เราก็จะไปผัดหมูแบบใส่พริกแกง หรือว่าใส่ใบกะเพราอะไรแบบนี้นะ มันก็จะเป็นอีกแบบนึง วันนี้ตำจะพาชวนทำแบบหมูผัดหน่อไม้ดองแบบธรรมดาค่ะ ผัดใส่ซอสธรรมดา แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองไปเท่านั้นเองค่ะ ง่ายๆ แต่ทีนี้มีคนกระซิบออกมาว่าใส่พริกให้ด้วย ใส่พริกไปกันแล้วสักนิดนะ ทีนี้ก็จะใส่หัวเทียมโขลกกับพริกไปเลยค่ะ แต่จะใส่ไม่มาก เพราะว่าไม่ได้เน้นว่าอยากกินเผ็ดนะ แต่ใส่พริกให้มันพอให้มีรสชาติสักหน้อยนึง แล้วก็ให้มันมีสีสันไปค่ะ โขลกหยาบๆ เอานี่ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ไปใส่ในน้ำมันร้อนๆ ผัดให้หอมไปเลยค่ะ จนกว่ามันจะเหลืองๆ นะ เสร็จแล้วตำจะตามไปด้วยหมูของตำนี่แหละค่ะ เอาหมูลงไปผัดกับไอ้เครื่องของเรานี่แหละ ผัดให้หอมแล้วก็ปรุงรสไปเลยค่ะ ปรุงรสตำก็ใส่ซอสธรรมดาเลย ใส่ซอสน้ำมันหอยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่รสดีหน้อยนึง ใส่น้ำตาลไปหน้อยนึงค่ะ ปรุงแบบง่ายๆ ที่จริงอยากจะผัดแบบจืดๆ ให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึง เค็มหน้อยนึง กินกับข้าวร้อนๆ นะ แต่ว่ามันก็อร่อยแล้ว จานนี้กินสองคนค่ะวันนี้ อยากเพิ่มสีสันก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน้อยนึงค่ะ ให้มันมีสีสันขึ้นมาหน้อยนึง มันจะได้ดูไม่ต้องสีจืดมากนะ มันจะเพิ่มความน่ากินให้กับผัดหมูของเราวันนี้แล้วนะ พอใส่ส่วนผสมครบเสร็จแล้วเนี่ย ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันสักทีก่อนค่ะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำนะ ใครชอบน้ำขลุกขลิกก็คือเติมน้ำไปสักหน้อยนึงค่ะ พอหมูแล้ว หมูจะสุกแล้วเนี่ย มันเริ่มเปื่อยแล้ว ตำก็จะใส่ตามไปด้วยหน่อไม้ดองของตำนี่แหละค่ะ หน่อไม้ดองเนี่ยก็จะเป็นหน่อไม้ดองที่เขาดองแบบใส่ขวด แล้วก็ขายขวดละ 20 บาทแบบนั้นนะคะ ตำก็ซื้อมานะ เอามาล้างแล้วก็เอามาผัดนี่แหละ แต่ว่ามันนิ่มดี แล้วก็มันก็นัวดี มันน่ากินดีค่ะ ชาติก็จะไม่เปรี้ยวมากเกินไปนะ หรือว่ามันแบบพอดีอะ พอผัดทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้ว ตำก็จะตามความหอมไปใส่ใบมะกรูดไปสักหน้อยนึงค่ะ แค่นี้เอง คนไปคนมาก็ได้แล้วอีกหนึ่งเมนูค่ะ วันนี้ราดข้าวไม่ต้องมีเมนูอะไรเพิ่มแล้วนะ เอาเมนูนี้เมนูเดียวก็พอแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูเลยนะ เอาตะ ใครที่ยังไม่มีเมนูกินข้าวอะไรทีนะ ลองนึกถึงเมนูนี้ดูค่ะ ผัดราดข้าวกินข้าวร้อนๆ นี่รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวติดตามรอบหน้าว่าตำจะเอาเมนูอะไรมาอวดกันต่อนะคะ